กลางค่ำคืนที่หมู่ภิกษุสงบในวิหาร พระอานนท์ผู้เป็นพุทธอุปถากเกิดข้อสงสัยลึกซึ้งใจว่า ภิกษุผู้บวชแล้ว พึงปฏิบัติต่อสตรีอย่างไร จึงจะเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์แห่งพรหมจรรย์ และไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลส
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพระองค์ใคร่ขอทูลถามปัญหาข้อหนึ่ง ซึ่งข้าพระองค์ครุ่นคิดอยู่นาน แต่ยังไม่พบคำตอบที่ชัดเจน พระองค์ผู้เป็นศาสดา โปรดเมตตาแสดงแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด อานนท์ เธอมีข้อสงสัยสิ่งใด จงถามมาเถิด ตถาคตจักพยากรณ์ตามความจริง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุทั้งหลาย บวชออกบวชเพื่อแสวงหาความพ้นทุกข์ ย่อมต้องอยู่ร่วมโลกกับสตรีอยู่เป็นนิจ ไม่ว่าจะออกบิณฑบาต ไม่ว่าจะพบปะชาวบ้าน หรือแม้กระทั่งเวลามีสตรีเข้ามาฟังธรรม ข้าพระองค์ขอกราบทูลถามว่า ภิกษุควรปฏิบัติต่อสตรีอย่างไร จึงจะเป็นไปเพื่อความเกื้อกูล เพื่อความมั่นคงแห่งพรหมจรรย์
อานนท์ ตถาคตจักแสดงแก่เธอให้ชัด การที่ภิกษุอยู่ร่วมโลกกับสตรี พึงระวังให้มาก ด้วยเหตุว่า เพศหญิงเป็นแดนเกิดแห่งราคะ กิเลสมักมีช่องทางเกิดขึ้นจากความกำหนัดในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสของสตรี เพราะเหตุนั้น ตถาคตจึงกล่าวว่า อานนท์ภิกษุทั้งหลาย พึงปฏิบัติต่อสตรีโดยสามประการสามประการหรือพระเจ้าข้า โปรดเมตตาแจกแจงเถิด เพื่อภิกษุทั้งหลายจะได้เป็นแนวทาง ใช่แล้วอานนท์สามประการนี้คือ 1. ไม่เห็นเสียเลยดีกว่า 2. ถ้าเห็นแล้ว อย่าได้พูดด้วย 3. ถ้าจำเป็นต้องพูดด้วย พึงตั้งสติสัมปชัญญะให้มั่น พระพุทธองค์ผู้เจริญคำว่าไม่เห็นเสียเลยดีกว่านั้น ข้าพระองค์ยังไม่แจ่มชัดนัก เพราะเพศชายและหญิงต่างอยู่ร่วมโลกเดียวกัน ภิกษุออกบิณฑบาตย่อมต้องผ่านตลาด บ้านเรือนหรือถนนหนทาง การจะหลีกเลี่ยงไม่เห็นสตรีเลย ดูจะเป็นไปได้ยาก เหตุใดพระองค์จึงตรัสเช่นนั้น
อานนท์ เธอพึงฟังให้ดี ตถาคตกล่าวว่าไม่เห็นเสียเลยดีกว่า ไม่ใช่เพราะสตรีเป็นสิ่งชั่วร้าย แต่เพราะความไม่สำรวมในใจของบุรุษนั่นแหละเป็นอันตราย สายตาที่แลไป ย่อมเป็นประตูแห่งราคะ หากบุคคลผู้ยังไม่สิ้นราคะ เห็นสตรีด้วยความประมาท จิตย่อมปรุงแต่งความกำหนัดได้ง่าย เหมือนใบไม้แห้งที่ไฟเพียงเล็กน้อย ก็ลุกโพลงฉันนั้น เป็นเช่นนั้นจริงพระเจ้าข้า ข้าพระองค์ระลึกได้ว่า แม้เพียงเสียงหัวเราะของสตรีบางครั้ง ก็ทำให้ใจภิกษุสั่นไหวได้ ถ้าได้พบเห็นรูปโฉมกายชัดๆ ย่อมเป็นเหตุให้เกิดราคะได้ง่าย ดังนั้น การไม่เห็นเสียเลย คือการปิดประตูแห่งกิเลสตั้งแต่ต้น ใช่ไหมพระเจ้าข้า
ใช่แล้วอานนท์ การป้องกันไม่ให้ไฟเกิดง่ายที่สุด ก็คือไม่เอาเชื้อฟืนมาใกล้ไฟ ฉะนั้น เมื่อไม่จำเป็น ภิกษุไม่ควรเข้าไปใกล้ ไม่ควรคบหา ไม่ควรตั้งตนในที่ที่ทำให้จิตถูกกระตุ้นด้วยรูปสตรี
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แต่ถ้าภิกษุต้องออกบิณฑบาตต้องผ่านบ้านเรือน ย่อมเลี่ยงไม่เห็นสตรีได้ยาก พระองค์จะทรงแนะนำอย่างไรให้ภิกษุสำรวมได้
อานนท์ นั่นเป็นเหตุที่ตถาคตกล่าวต่อไปว่า หากหลีกเลี่ยงมิได้ ต้องเห็นแล้วก็อย่าได้พูดด้วย แต่เธออย่าเพิ่งด่วนสรุป เราจะค่อยๆแสดงในลำดับถัดไป
ธรรมครั้งนี้ พระพุทธองค์ได้เริ่มต้นวางแนวทางว่า การไม่เห็นเสียเลย คือการปิดกั้นช่องทางกิเลสแต่แรกเริ่ม แต่หากภิกษุจำเป็นต้องเห็น พระองค์ก็ยังมีคำสอนลำดับต่อไป ซึ่งจะเป็นหัวข้อในตอนหน้า แม้เราจะมิใช่ภิกษุ แต่หลักการนี้ชี้ให้เห็นว่าปัญหามักเริ่มต้นที่การมองอย่างไม่ระวัง หากเราไม่รู้จักวางขอบเขตสายตาและใจของตนเอง ความใกล้ชิดอาจกลายเป็นเหตุแห่งทุกข์ได้ง่าย
ในตอนที่แล้ว พระอานนท์ได้ทูลถามพระบรมศาสดาว่าภิกษุควรปฏิบัติต่อสตรีอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า อานนท์มี3ประการ ข้อแรกคือ ไม่เห็นเสียเลยดีกว่า วันนี้เราจะมาฟังบทสนทนาและเหตุผลเบื้องลึกจากพระโอวาทนี้
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ใคร่ทูลถามถึงถ้อยคำที่พระองค์ตรัสว่า ไม่เห็นเสียเลยดีกว่า ข้อนี้ ข้าพระองค์ยังไม่เข้าใจถ่องแท้นัก พระภิกษุออกบิณฑบาตต้องผ่านตลาดบ้านเรือน และสถานที่ที่สตรีพำนัก การจะไม่เห็นเสียเลย ดูจะเป็นไปได้ยาก พระองค์โปรดเมตตาอธิบาย
อานนท์ เธอพึงฟังให้ดี การที่ตถาคตกล่าวว่า ไม่เห็นเสียเลยดีกว่านั้น
ไม่ใช่เพราะสตรีเป็นสิ่งเลวร้าย แต่เพราะตถาคตมุ่งให้ภิกษุทั้งหลายปิดประตูแห่งกิเลสตั้งแต่ต้น เหตุแห่งความกำหนัด มักเริ่มขึ้นจากการเห็นรูป สายตาเมื่อแลไปเห็นรูปสวยงาม หากจิตไม่ตั้งมั่น ก็เกิดราคะได้ง่าย เป็นดังนั้นจริงพระเจ้าข้า ข้าพระองค์ระลึกได้ว่า บางครั้ง แม้เพียงแวบตาเดียว เห็นรอยยิ้มหรือกิริยาอ่อนหวานของสตรี ใจภิกษุก็หวั่นไหวได้แล้ว ดังนั้น พระองค์จึงตรัสว่า การไม่เห็นเสียเลย ดีกว่าที่จะเห็นแล้วประมาทใช่หรือไม่ ใช่แล้วอานนท์ เหมือนบุรุษถือเชื้อไฟอยู่ หากไม่เอาใกล้เชื้อฟืน ก็ไม่เกิดไฟฉะนั้น หากภิกษุไม่เอาตนเข้าไปใกล้ ไม่จ้องไม่มอง ไม่ใฝ่ใจไปทางนั้น ย่อมปลอดภัยจากเพลิงราคะ พระเจ้าข้า ข้าพระองค์เข้าใจแล้วว่า ตาเป็นประตูแห่งกิเลส แต่ก็ใคร่รู้ว่า พระองค์จะมีอุปมาใดที่ทำให้ภิกษุทั้งหลาย ตระหนักได้แจ่มชัดยิ่งกว่านี้หรือไม่ อานนท์ ฟังให้ดี ตถาคตจะเปรียบให้ฟัง บุรุษคนหนึ่ง แบกหญ้าแห้งไว้บนบ่า แล้วเดินไปท่ามกลางรมกรด หากมีผู้ถือคบเพลิงเดินตามหลัง แม้เพียงสะเก็ดไฟเล็กๆ ก็ติดหญ้านั้นทันที ไม่มีทางรอดพ้น ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุผู้ยังมีราคะ แม้เพียงเห็นสตรีแวบเดียว หากไร้สติ ก็อาจลุกเป็นเพลิงกิเลสเผาจิตได้ พระเจ้าข้า ข้าพระองค์ได้ยินแล้วรู้สึกสังเวช เพราะจิตมนุษย์เรานี้ช่างเปราะบางนัก แม้เพียงตาแลไป ก็อาจเป็นเหตุแห่งทุกข์ใหญ่ได้ แต่ข้าพระองค์ใคร่ถามต่อว่า หากภิกษุเลี่ยงการเห็นไม่ได้จริงๆ จะพึงทำอย่างไร นั่นเป็นเหตุที่ตถาคตจึงวางข้อที่สองไว้ว่า ถ้าเห็นแล้วอย่าได้พูดด้วย เพราะเมื่อเลี่ยงมิได้ ก็ยังมีวิธีสำรวม ไม่ให้กิเลสขยายต่อไป แต่ข้อนี้เราจะคุยกันในลำดับถัดไปคำว่าไม่เห็นเสียเลยมิใช่หมายถึงการปิดตาหลีกหนีโลก แต่หมายถึงการไม่จงใจ ไม่เสาะหา ไม่ใส่ใจในรูปสตรี การไม่จ้อง การไม่ตามดู เพราะตาคือทวารที่กิเลสมักแทรกเข้ามาได้ง่ายที่สุด การปฏิบัติเช่นนี้ เรียกว่าอินทรีย์สังวร คือการสำรวมทวารหกเพื่อคุ้มครองใจ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เห็นแล้วว่า พระโอวาทนี้ไม่ได้หมายถึงการเกลียดชังสตรี แต่หมายถึงการปกป้องใจของภิกษุเอง มิให้กิเลสมีช่องทางเกิดขึ้น นี่คือพระเมตตาของพระองค์ที่ชี้ทางป้องกันภัยแต่แรกเริ่ม
ดีแล้วอานนท์ เธอเข้าใจถูกต้อง ตถาคตสอนเช่นนี้ เพื่อให้ภิกษุทั้งหลายรักษาพรหมจรรย์ได้มั่นคง และเพื่อความสงบแห่งใจ เพราะเมื่อใจปลอดภัยจากไฟราคะ ย่อมดำรงอยู่ในสมาธิและปัญญาได้
พระพุทธองค์ตรัสชัดว่าไม่เห็นเสียเลยดีกว่า คือการป้องกันกิเลสตั้งแต่ต้น เหมือนกันกับการไม่เอาฟืนเข้าใกล้ไฟ จะทำให้ใจของภิกษุสงบและมั่นคงในพรหมจรรย์ แต่หากไม่อาจเลี่ยงการเห็นได้จริงๆ พระพุทธองค์ยังตรัสข้อที่สองต่อไปว่า ถ้าเห็นแล้วอย่าได้พูดด้วย ซึ่งเราจะได้ติดตามต่อในตอนหน้า ในตอนที่ผ่านมา พระพุทธองค์ตรัสแก่พระอานนท์ว่า ไม่เห็นเสียเลยดีกว่า คือวิธีป้องกันกิเลสตั้งแต่ต้น แต่หากภิกษุหลีกเลี่ยงไม่ได้ ต้องเห็นสตรีจริงๆ พระองค์จึงตรัสข้อที่สองว่า ถ้าเห็นแล้วอย่าได้พูดด้วย วันนี้เราจะมาตามฟังว่าเหตุใดพระองค์จึงย้ำหนักถึงการไม่พูด
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในเมื่อมนุษย์อยู่ร่วมกัน การเห็นสตรีนั้นเป็นสิ่งที่เลี่ยงได้ยากนัก แต่พระองค์ตรัสว่า ถ้าเห็นแล้วอย่าได้พูดด้วย เหตุใดวาจาเพียงเล็กน้อย จึงกลายเป็นอันตรายได้ถึงเพียงนั้น
อานนท์ เธอพึงรู้ไว้ว่าวาจานั้นมีอานุภาพยิ่งนัก สามารถผูกใจคนเข้าด้วยกันได้ แม้เพียงคำทักทาย คำถาม หรือถ้อยวาจาอ่อนหวาน ย่อมเป็นเชื้อเพลิงให้ราคะลุกโพลงได้ เหมือนสายเชือกเล็กๆ ที่มัดสัตว์ไว้ เมื่อผูกครั้งแรกดูเหมือนไม่แน่น แต่ยิ่งผูก ยิ่งพัน ยิ่งดิ้น ก็ยิ่งแน่นหนา ฉันใด วาจาที่ภิกษุใช้พูดกับสตรีก็เป็นเช่นนั้น
พระเจ้าข้า ข้าพระองค์เห็นความจริงในข้อนี้ เพราะแม้ในชีวิตฆราวาสคำพูดเล็กน้อย ก่อให้เกิดความสนิทสนม แล้วจิตใจก็ยากจะถอยห่าง ดังนั้น หากภิกษุพึงพูดด้วยโดยไม่สำรวม ย่อมเปิดช่องให้กิเลสแทรกได้ ใช่หรือไม่
ใช่แล้วอานนท์ วาจาคือสะพานของจิต เมื่อพูดกับใคร ใจย่อมโน้มเข้าไปสู่ผู้นั้น ยิ่งพูดบ่อยก็ยิ่งสนิทสนม ยิ่งคิดถึง ยิ่งติดพัน ในที่สุดก็อาจทำลายพรหมจรรย์ได้ เพราะฉะนั้น ตถาคตจึงตรัสว่า เห็นแล้วอย่าได้พูดด้วย
แต่พระเจ้าข้า บางครั้งก็มีเหตุจำเป็น ภิกษุต้องพูดกับสตรี เช่นขณะออกบิณฑบาต การสอนธรรม หรือการตอบคำถามของโยมผู้หญิง ในกรณีเช่นนี้ จะละเว้นเสียทีเดียวก็มิอาจได้ พระองค์โปรดชี้ทางเถิด
อานนท์ ตถาคตรู้ว่าในโลกย่อมมีเหตุจำเป็น จึงตรัสข้อที่สามสืบต่อไปว่า ถ้าจำเป็นต้องพูดด้วย พึงตั้งสติสัมปชัญญะให้มั่น แต่เธออย่าเพิ่งเร่งไปก่อน ตถาคตจะอธิบายถึงข้อที่สองนี้ให้กระจ่างก่อนว่า เหตุใดการไม่พูดด้วยจึงสำคัญยิ่ง
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์น้องฟังด้วยความเคารพ
อานนท์ วาจาเป็นสิ่งที่บ่มเพาะความคิด เมื่อพูดมากใจย่อมฟุ้งซ่าน เมื่อพูดเล่น ใจย่อมเผลอ เมื่อพูดด้วยเจตนาแฝง ก็ย่อมก่อราคะ วาจาที่ไม่สำรวม คือประตูของมาร ดังนั้น ภิกษุจึงพึงเว้นเสีย คือถ้าเห็นแล้วก็ไม่พูดด้วย
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เข้าใจแล้วว่า สายตาเปิดประตูแรก แต่วาจาคือสะพานต่อไป ถ้าตัดสะพานนี้ได้ ก็จะไม่เกิดความผูกพันในใจ ถูกต้องแล้วอานนท์ ตถาคตจะยกอุปมาให้ฟัง เปรียบเหมือนบุรุษที่ยืนอยู่ริมเหวลึก หากเพียงมองลงไป แม้จะหวาดเสียว แต่ยังไม่ตกลงไป แต่ถ้าก้าวเท้าออกไปเพียงน้อย ก็ไม่อาจถอยกลับมาได้ ฉันใด การเห็นสตรีก็เหมือนการยืนริมเหว แต่การพูดด้วยคือการก้าวเท้าลงไป หากขาดสติย่อมตกสู่เหวแห่งราคะโดยง่าย การที่เราตถาคตตรัสเช่นนี้มิได้หมายถึงการตัดสัมพันธ์มนุษย์ แต่เป็นการสอนภิกษุให้รู้เท่าทันอำนาจของวาจา ซึ่งอาจเป็นสะพานนำไปสู่กิเลส การไม่พูดด้วย หมายถึงไม่ริเริ่มการสนทนาที่ไม่จำเป็น ไม่พูดเล่นหัว ไม่สนทนาเกินเหตุ แต่หากมีความจำเป็น เช่นสอนธรรม รับบิณฑบาต ก็เป็นเรื่องที่พระองค์วางหลักไว้ในข้อถัดไป
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เห็นชัดว่าคำสอนนี้ไม่ใช่เพื่อดูหมิ่นสตรี แต่เพื่อสำรวมจิตของภิกษุเองมิให้ตกไปในทางที่เป็นภัย เพราะแม้เพียงคำพูดเล็กน้อย ก็อาจเป็นเหตุให้จิตหวั่นไหวได้
ดีแล้วอานนท์ เธอเข้าใจถูกต้อง ตถาคตตรัสเพื่อคุ้มครองใจของผู้ปฏิบัติ เมื่อใจไม่ถูกลากไปด้วยวาจา ย่อมมีที่ตั้งแห่งสมาธิและปัญญา
ถ้าเห็นแล้วอย่าได้พูดด้วย เพื่อให้ภิกษุไม่ก้าวข้ามสะพานที่นำไปสู่ความผูกพัน แต่หากมีเหตุจำเป็นจริงๆ พระองค์ยังทรงแสดงแนวทางข้อที่3ว่า ถ้าจำเป็นต้องพูดด้วย พึงตั้งสติสัมปชัญญะให้มั่น ซึ่งเราจะได้ติดตามต่อในตอนหน้า ข้อคิดสำหรับผู้ฟังยุคปัจจุบัน ในชีวิตฆราวาสหลายครั้งปัญหาความทุกข์ใจเกิดจากคำพูดที่ไม่จำเป็น เช่น การแชทที่ไม่จบ การพูดหยอกล้อเกินเหตุ การใช้วาจาที่ทำให้จิตเผลอไหลไปตามกิเลส หากเรารู้จักเว้นคำพูดที่ไม่จำเป็น ใจก็จะสงบขึ้น และความสัมพันธ์จะไม่กลายเป็นบ่วงแห่งทุกข์ ในสองตอนที่ผ่านมา พระพุทธองค์ตรัสแก่พระอานนท์ว่า ไม่เห็นเสียเลยดีกว่า ถ้าเห็นแล้วอย่าได้พูดด้วย แต่ในความเป็นจริง ชีวิตภิกษุไม่อาจเลี่ยงการพูดกับสตรีได้เสมอไป เพราะมีเหตุจำเป็นเช่น การรับบิณฑบาต การสอนธรรม หรือการติดต่อกิจบ้านเมือง พระพุทธองค์จึงตรัสข้อที่3ว่า ถ้าจำเป็นต้องพูดด้วย พึงตั้งสติสัมปชัญญะให้มั่น
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เข้าใจแล้วว่าการไม่เห็นและการไม่พูดเป็นการป้องกันกิเลสตั้งแต่ต้น แต่เมื่อถึงคราวจำเป็นจริงๆ ภิกษุจะปฏิบัติอย่างไรเล่า จึงจะไม่ถูกครอบงำด้วยราคะ
อานนท์เมื่อมีเหตุจำเป็นต้องพูดด้วยจริงๆ ภิกษุพึงตั้งสติให้มั่น ประกอบด้วยสัมปชัญญะ คือรู้ตน รู้กาล รู้เนื้อความ และรู้ขอบเขต
โปรดเมตตาอธิบายว่า สติสัมปชัญญะในการพูดนั้น หมายถึงสิ่งใดบ้างพระเจ้าข้า
อานนท์พึงรู้ไว้ว่า สติคือการระลึกไม่เผลอ ส่วนสัมปชัญญะคือการรู้ตัวอย่างชัดเจน เมื่อภิกษุต้องพูดกับสตรีจึงควรพิจารณาให้ครบว่า เราคือภิกษุผู้ถือพรหมจรรย์มิใช่ผู้ครองเรือน เธอคือสตรีผู้ควรเคารพไม่ใช่เครื่องปรุงกิเลส วาจาที่เราจะกล่าวเป็นไปเพื่อกิจจำเป็น มิใช่เพื่อล่อลวงหรือชวนให้ติดพัน ผลที่ตามมาจะนำไปสู่ความสงบ มิใช่ก่อไฟราคะ พระเจ้าข้า นับว่าเป็นการตั้งเงื่อนไขให้ใจไม่หลงเผลอไปเอง แต่การพูดด้วยสติสัมปชัญญะนี้ ควรมีลักษณะอย่างไรพระเจ้าข้า อานนท์ พึงพูดอย่างสั้น พูดแต่พอจำเป็น ไม่แทรกถ้อยคำยืดยาวหรืออ่อนหวาน พูดด้วยเมตตามิใช่ราคะ เหมือนบุรุษที่ถือภาชนะน้ำมันเต็มปรี เดินไปท่ามกลางตลาด มีชายถือดาบคมคอยตามหลัง หากน้ำมันหกแม้เพียงหยดเดียว ศีรษะย่อมขาดฉับพลัน ภิกษุพึงตั้งใจพูดกับสตรีด้วยความระมัดระวังเพียงนั้น พระเจ้าข้า อุปมานี้ช่างทำให้สติระลึกชัดนัก เพราะเพียงคำพูดเดียวอาจทำให้พรหมจรรย์ทั้งหมดพังทลายได้จริงๆ อานนท์ ตถาคตไม่กล่าวเกินจริง สิ่งเล็กน้อยย่อมเป็นเหตุนำไปสู่สิ่งใหญ่ เหมือนน้ำหยดลงทีละหยด ย่อมเต็มโอ่งในวันหนึ่ง การเผลอคำพูดเพียงเล็กน้อย อาจเป็นเหตุให้ความกำหนัดเติบใหญ่ในใจภิกษุได้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แล้วการพิจารณาสตรีเพื่อป้องกันใจควรทำอย่างไรในเวลาที่พูดด้วย อานนท์พึงพิจารณากายของสตรี เช่นเดียวกับกายของตน ว่าเป็นธาตุสี่ คือดิน น้ำ ไฟ ลม มีความไม่สะอาดเป็นธรรมดา มีความแก่ ความเจ็บ และความตายเป็นที่สุด เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจก็จะไม่ลุ่มหลง แต่จะสงบลงด้วยปัญญา การตั้งสติสัมปชัญญะในการพูดกับสตรี หมายถึงไม่เผลอคิดเกินเหตุ และไม่พูดเกินจำเป็น โดยเฉพาะการตั้งเจตนาก่อนพูด เช่น ตั้งใจว่า วาจานี้เราจะกล่าวเพื่อกิจทางธรรม เพื่อการสอน หรือเพื่อรับบิณฑบาตเท่านั้น หากพูดเช่นนี้ ใจก็ปลอดภัยจากการย้อมด้วยกิเลส พระเจ้าข้า ข้าพระองค์น้อมรับพระโอวาทแล้ว เห็นชัดว่าการพูดโดยมีสติสัมปชัญญะไม่เพียงป้องกันภัยแก่ภิกษุ แต่ยังเป็นการเคารพสตรีด้วย เพราะไม่ได้มองเขาเป็นที่ตั้งแห่งราคะ แต่เป็นผู้มีศักดิ์ศรีเท่าเทียมมนุษย์ ดีแล้วอานนท์ นั่นคือความเข้าใจที่ถูกต้อง ตถาคตสอนเช่นนี้มิใช่เพื่อตัดสตรีออกจากสังคม แต่เพื่อให้ภิกษุไม่พ่ายแพ้แก่กิเลส และเพื่อให้ทุกเพศอยู่ร่วมกันด้วยความบริสุทธิ์
พระพุทธเจ้าตรัสชัดเจนว่า ถ้าจำเป็นต้องพูดด้วย พึงตั้งสติสัมปชัญญะ นี่คือเกราะป้องกันกิเลส ไม่ว่าภิกษุจะอยู่ในสถานการณ์ใด หากมีสติสัมปชัญญะ ก็ย่อมรักษาพรหมจรรย์ให้มั่นคง ในตอนหน้าซึ่งเป็นตอนสุดท้าย พระองค์จะทรงแสดงให้เห็นว่า การพิจารณาสตรีด้วยปัญญา และการสรุป3ประการนี้จะเป็นอย่างไร ในชีวิตของเราหลายครั้งเราจำเป็นต้องสื่อสารกับผู้คนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตาม หากเราฝึกพูดด้วยสติและสัมปชัญญะ พูดเท่าที่จำเป็น พูดอย่างมีเจตนาดี และรู้ตัวอยู่เสมอ ก็จะป้องกันใจไม่ให้ไหลไปตามกิเลสได้ เราผ่านมา3ตอนแล้ว พระพุทธองค์ตรัสชัดเจนแก่พระอานนท์ว่า ไม่เห็นเสียเลยดีกว่า ถ้าเห็นแล้วอย่าได้พูดด้วย ถ้าจำเป็นต้องพูดด้วย พึงตั้งสติสัมปชัญญะ แต่คำสอนยังไม่จบเพียงเท่านี้ พระองค์ยังตรัสสอนถึงการมองด้วยปัญญา และสรุปให้พระอานนท์เข้าใจอย่างแจ่มชัด
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ทรงแสดงสามประการนี้แล้ว แต่ข้าพระองค์ใคร่ขอทูลถามต่อไปว่า เมื่อภิกษุต้องเห็นสตรี ต้องพูดกับสตรี ถึงแม้จะมีสติแล้ว แต่ใจยังอาจหวั่นไหวอยู่บ้าง ในเวลานั้น ภิกษุพึงพิจารณาสตรีเช่นไร จึงจะไม่เกิดราคะ
อานนท์ เธอพึงพิจารณากายนี้ด้วยปัญญา ไม่ว่ากายของตนหรือกายของสตรี ล้วนแต่เป็นกองธาตุสี่ คือดิน น้ำ ไฟ ลม ไม่มีสิ่งใดน่าหลงไหลแท้จริง เส้นผม ขน เล็บ ตัน หนัง กระดูก เลือด น้ำหนอง ทั้งหมดนี้หาใช่ของสะอาดไม่ ผู้มีปัญญาย่อมเห็นตรงตามความเป็นจริง ว่ากายนี้ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน ราคะจึงไม่อาจครอบงำได้
พระเจ้าข้า คำสอนนี้ทำให้เห็นว่ามิใช่เพียงการห้ามมอง ห้ามพูดเท่านั้น แต่ยังต้องพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงด้วยปัญญา
ใช่แล้วอานนท์ ตถาคตไม่ได้สอนให้เกลียดสตรี แต่สอนให้เห็นตามความเป็นจริง เพราะเมื่อจิตเห็นด้วยอวิชชา ก็หลงรัก เมื่อจิตเห็นด้วยปัญญา ก็คลายกำหนัด ฉะนั้น ภิกษุพึงพิจารณากายทั้งปวงว่าไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน ราคะจึงไม่อาจครอบงำได้
พระเจ้าข้า หากภิกษุปฏิบัติได้ดังที่พระองค์ทรงแสดง ก็ย่อมปลอดภัยจากไฟกิเลส และพรหมจรรย์ย่อมตั้งมั่นไม่หวั่นไหว
ใช่แล้วอานนท์ เป็นเช่นนั้นจริง ผู้ใดสำรวมตา สำรวมวาจา และตั้งสติสัมปชัญญะในทุกอิริยาบถ พร้อมทั้งพิจารณากายตามความเป็นจริง ผู้นั้นย่อมอยู่ในพรหมจรรย์อันมั่นคง ย่อมดำเนินไปสู่ความหลุดพ้น พระโอวาทนี้ จึงรวมความว่า ภิกษุเมื่ออยู่ร่วมโลกกับสตรี พึงปฏิบัติโดยสามประการคือ ไม่เห็นเสียเลยดีกว่า ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ปิดทางกิเลสตั้งแต่ต้น ถ้าเห็นแล้วอย่าได้พูดด้วย ถ้าจำเป็นต้องเห็น ก็อย่าเปิดสะพานแห่งวาจา ถ้าจำเป็นต้องพูดด้วย พึงตั้งสติสัมปชัญญะ พูดด้วยความรู้ตัว รู้เนื้อหา และรู้ผลที่จะตามมา และเกื้อหนุนด้วยการพิจารณากายด้วยปัญญา ว่าเป็นเพียงธาตุสี่ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน
พระเจ้าข้า ข้าพระองค์น้อมรับพระโอวาทด้วยใจปีติ และจักประกาศแก่ภิกษุทั้งหลาย เพื่อให้เข้าใจว่า พระองค์ไม่ได้ตรัสเพื่อตัดรอนสตรี แต่เพื่อตัดรอนกิเลสในใจของภิกษุ ข้าพระองค์ขอกราบนมัสการพระผู้มีพระภาค
ดีแล้วอานนท์เธอเข้าใจถูกต้อง ธรรมวินัยนี้ ตถาคตประกาศเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ไม่ใช่เพื่อดูหมิ่นผู้ใด ผู้ใดเห็นตามนี้ ผู้นั้นจักเป็นผู้รักษาพรหมจรรย์ให้ตั้งมั่น และย่อมเข้าถึงความสงบอันแท้จริง
แม้เราจะไม่ใช่ภิกษุ แต่พระโอวาทนี้สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ การไม่ใส่ใจสิ่งยั่วยุที่ไม่จำเป็น การไม่พูดเกินเหตุ และการพูดด้วยสติสัมปชัญญะ ที่สำคัญคือ การมองทุกคนด้วยปัญญา ว่าแท้จริงแล้ว เราทุกคนล้วนเป็นเพียงกายสังขารที่ไม่เที่ยงมิใช่สิ่งที่ควรยึดมั่นถือมั่น หากเรารักษาหลักนี้ได้ ใจก็จะไม่ถูกครอบงำด้วยราคะและอคติ สามารถอยู่ร่วมกับทุกคนในโลกอย่างสงบและบริสุทธิ์ ในยุคที่เต็มไปด้วยสิ่งยั่วยุ ทั้งในสื่อ สังคมออนไลน์ และชีวิตประจำวัน พระโอวาท3ประการนี้ยังคงใช้ได้เสมอ ไม่เห็นเสียเลย คือการเลือกเสพสิ่งที่เป็นกุศล อย่าได้พูดด้วย คือการเว้นคำพูดที่ไม่จำเป็น พึงตั้งสติสัมปชัญญะ คือการรู้ตัวในทุกการสื่อสาร อ้างอิงจาก พระไตรปิฎก เล่มที่ 20 อังคุตตรนิกาย เอกนิบาต ข้อที่ 21 อรรถกถา อังคุตตรนิกาย เอกนิบาต